ตี เพจ แล้วก็จะมีข้อบนด้านบนกับล่าง เสร็จแล้วค่อยรื้อเต้าทะแยง
อ๋อทำต้องอ๋อมาตัด
ไปทำ บนกับล่างก่อนครับ
พุแล้วไอ้ตรงไอ้จันทันนั่นน่ะไม่จำเป็นนะอยู่อย่างนั้นก็ยังได้แต่ว่ามันล้นเชิงมันล้นไม่ล้นไม่ล้นที่เชิงชายปิดอยู่เอาเฉพาะเต้าเท่านั้นออกอ่ะ
ใช่ใช่ตัวเชิงชายนะอาจารย์สุริยาจะให้ประกบเหล็กบนล่าง
แต่ตำแหน่งตรงตะเข้รางนะปล่อยมัน
จันทัน นี่อันนี้ดิ
ก็มันก็ตัดได้เลยไม่ใช่เหรอ
ยังต้องทำเสร็จก่อนครับแล้วค่อยตัด
จันทันก็กุเป็นรูปจันทันหรือไม่กุก็เป็นปูนก็ได้ ทำให้เรียบแล้วก็ทาสีเดียวกัน
ทีนี้มันจะมีเหล็ก ห้อยลงมาข้างล่างนิดหนึ่งที่ประกับกับปูนนะครับ
เฮ้ยมันมิดไหมล่ะฉาบมิดไหม มิดระยะฉาบไหมบอย นั่นน่ะถ้าไม่มิดแก้ปัญหาไงอ่ะ ถ้ามิดก็จบ โอ้ยมันก็ก่อผนังไปก็ไม่มีแล้วนี่ โอ้ยมันต้องสามสาวนางแนบใช่ไหม
มันจะมีท้องของ
มีท้องของจันทัน
โอ้ยไม่เป็นไรไอ้จันทันเราก็ฉาบให้มันหนีเหล็กไง
ก็ฉาบเพิ่ม
ฉาบเพิ่มออกมา มันต้องล้างคิ้วอะไรให้มันเหมือน เป็นท่าทีของตัวไม้อยู่แล้ว
รูปไหนอะภูสเก็ตที่ของอาจารย์สุริยา เห็นได้ไหม ที่แกเขาออกแบบมา
ตัวจันทันเดิม เอียงนี่เอาเหล็ก
อ๋อ
ใส่ข้างล่างข้างบน
ผมเข้าใจผิดผมเข้าใจว่าเหล็กที่นั่นหมายถึงเหล็กของพี่ป๋องใช่ไหม
ใช่เหล็กพี่ปอง
มันบีบสองข้างนี่
บีบบนล่างครับ
อ๋อบนล่างเหรอ
บนล่างครับ
อุ้ยแล้วมันไม่ล้น มันจะล้นไหมล่ะมันจะล้นมาที่ แปรปลายเต้าไหม เอาถ้าล้นนี่ยุ่งนะ มีสิทธิ์ใช่ไหม เอางั้นก็บอกแกสิว่า
ต้องขอแบบแกมาดูแล้วมาคอมไบน์ดู
เดี๋ยว
วันนั้นแกพูดกับผมว่าแกหนีบสองข้างผมถึงไม่เป็นไรงั้นเอาเต็มที่เลย
บนล่างครับบนล่างครับ
บนล่างเหรอ
แต่ต้องเอามาคอมไบน์ครับ
ลองถามแกดูดิว่า เพราะ
เพราะวันนั้นถามโอแล้วว่าพ้นไม่พ้น โอบอกว่า
ไม่งั้นมันจะมาล้นไอ้ตัวแปรปลายเต้าเนี่ยใช่ไหมแล้วมันก็ล้นเหมือนที่ตีนผีด้วยเนี่ย ทีนี้เห็นเป็นร่องเนี่ยก็ไปสะดุดตรงนั้น แต่ตรงตีนผีเราอุดได้อยู่แล้วเพราะตรงนี้เราก็อุดใช่ไหมตรงนี้มันปีตัวลำยองอุดอยู่แล้วตรงนั้นก็อุดได้ ใช่ไหมแต่ว่ามันจะเลยแปรปลายเต้า
ใช่เลยแต่ไปตั้ง
เลยสิ
ต้องมาคอมไบน์กับตัวแปร
ถ้าเกิดถ้าหนีบข้างนี่แจ๋วเลย ถ้าข้างใหญ่เท่าไหร่ก็ตามใจแก
รู้ไหม
งั้นเดี๋ยวให้โอไปคอมไบดูก่อนว่าพ้นหรือเปล่าถ้าไม่พ้นเดี๋ยวลองปรึกษาอาจารย์สุริยา
ได้ โอเคโอเคครับ อันนี้เดี๋ยวลวดบัวเคลียร์ใหม่ นิดเดียว อันนี้รู้แล้วนี่ บอย
สว่างขึ้น
โอ้โหไอคนนี้มันทำไม้เก่งมากนะ นี่กรอบเช็ดหน้าต่างไง
ค่ะ
โอ้โหเรา สวยกับเส้นดออิ่งเราอีกแม่งทำเหมือนเดะเลยเนี่ย
เนียนมากอาจารย์
มันเนียนเนียบตั้งแต่ตอนเป็นไม้ยังไม่ได้ทำอะไรแล้วนะ
ค่ะ
บริษัทเขาไม่ได้เอาไปเอาช่างทำวงกบเอาโรเตอร์ตีนะเขาไปหาช่างแกะ
ที่แบบทำ แล้วแต่ละอันก็ไม่เท่ากัน
ไม่เท่าไม่ตัวมันเท่าแต่ว่าเวลาวางไม่เท่า โอ้โห ทาสวยกว่า นิ้วพ่นเอาเนี่ย
อันนี้เตรียมผิวครับเดี๋ยวทับหน้าทาก็ได้
ทาดีกว่า มันได้เนื้อสีแล้วก็กระดาษทรายขัดทาทรายขัดนะ
ตอนทับหน้า แต่ตอนนี้เตรียมผิวก็คือเอาให้มันดีไปก่อนเดี๋ยวทีเดียว
อาจารย์
ดูดิดูเส้น
ค่ะ
ล้างคิ้วหรือโค้ง
สวยค่ะเนียน
เราเคยพูดกับไอ้เด็ก เล็กมันนะก็ให้เกียรติมันนะจะเชิญไปเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดมเหยงหน่อย เด็กเล็กมากอะเล็กมากอายุ10 กว่า20อะไรเงี้ย เขาบอกว่าโอ้อาจารย์ตรงนี้งานผมเยอะผมคงไม่ว่างไม่เป็นไรผมพูดไปงั้นแหละ จนกระทั่ง เราก็คิดอยู่แล้วนะเฮ้ย ที่ในใจนะไม่ได้กล้าคิดดังแต่มาคิดดังทีหลัง เราก็เราทำอาคารขนาดนี้ แล้วมันไม่อยากเขียน มึงจะไปเขียนที่ส้วมที่ไหนก็ตามใจมึงเหอะเราก็นิ่งอยู่ช่างมันต่อไปถ้าเกิดเราไม่สามารถจะหา ระดมช่างเขียนได้กูก็จะทำ ในบริบทของความไม่มีช่างเขียนทำได้แค่ไหนก็แค่นั้น ใช่ไหมจะพัฒนาคนที่เขียนไม่เป็นขึ้นมาด้วยซ้ำจนกระทั่งพี่โอนี่รุ่นพี่เขาเนี่ยไหนอะ พี่ลาเนี่ย
อ๋อที่ไหน
คือ เขาเป็นลูกศิษย์อาจารย์เดียวจบปั้น <laughs> ที่กรม เกษียณแล้วบอกศมประสงค์มันไม่อยากเขียนก็ช่างมัน มึงจะไม่ฝาก ฝีมือเอาไว้กับอาคารอย่างนี้ใช่ไหมมึงอยากจะไปเขียนโบสถ์ที่ไหนปล่อยมันอย่าไปสนใจมันประวัติศาสตร์มึงอ่ะมันถูกสร้างขึ้นที่นี่ก็ยังได้ไม่ใช่ว่าศมประสงค์พูดอาจจะดูมันน่าเกลียดดูหน้าหมันไส้เนี่ยผมจะพูดเองเห็นด้วยนั่นนะตอนนี้ผมจะเริ่มพูดบ้างแล้ว ก็คือไม่ง้อ จริงๆเราเอาภาพจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยมาเป็นตัว support ช่องว่าง หรือว่าระนาบไม่ใช่เอามาแสดงฝีมือที่ผนัง มันไม่เข้าใจเป้าหมายเราเพราะนั้นผมเลยเอาไอ้พวกที่ฝีมือดีๆถ้ามันจะเข้ามาเขียนเนี่ยนะแล้วมันอดไม่ได้ที่อยากจะแสดงให้แม่งไปเขียนข้างบนนู่น ซึ่งไม่ต้องให้คนเห็น มึงฝีมือชั้นสูงขึ้นเชิญขึ้นบน แล้วไอ้พวกที่มีจิตใจซื่อตรง ต่อตัวเต็กมึงเขียนแถวนี้ ไอ้พวกช่างฝีมือจะให้แม่งขึ้นนู่น มึงไปเขียนเลยอย่ามึงอยากเขียนอะไรเขียน
คืออันเนี้ยมันเอาเส้นกรอบมาจากที่รวมกลีบมาแล้ว
ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวครับ
แบบนี้คือเป็นเส้นนี้เลยใช่ไหมรวมกลีบแล้ว ยังไม่กดเข้าไปข้างในถ้ากดเข้าไปข้างในอ่ะ มันจะรีบอีก
ไม่ไอ้เส้นลวดมันผิดด้วยไงก็เลยบวมกันไปใหญ่แทนที่โคนกลีบจะถูกรวบให้กระชับกับกอดกับเสามันกลายเป็นบวมออกมาไง ใช่ไหมโคนกลีบอะไอ้เส้นลวดมันต้องเป็นแปดเหลี่ยมไงแล้วอย่างนี้ก็ท็อก
เส้นลวดมันผิดด้วย
ใช่อย่างนี้ลูกแก้วอกไก่ไปไม่ได้อีก
ให้คุณแก้เส้นลวดแปดเหลี่ยมก่อน
ระยะเส้นลวดเช็คเอาในแบบที่เขา
โคนมันอะโคนมันอะโคนของบัวหัวเสาต้องเป็นแปดเหลี่ยมมันจะเห็นมิติมากกว่านี้
นี่เพดานเอาเงี้ย คือถ้าเกิดว่า ไม่รู้อะ จะตรงกับแผนงานเขาหรือไม่ก็ตามใจแต่หมายความว่าถ้าได้อะไรมาเท่าไหร่เนี่ยคือถ้ามันพัฒนาไปได้บ้างเนี่ยงานภายในมันก็จะพัฒนาตาม เพราะบางทีมันต้องอาศัยเวลานะ มันต้องอาศัยการพัฒนาความคืบหน้านี้ด้วย นี่เสาก็จะเขียนนะไอ้พวกที่เป็นศิลปินเดี่ยวก็ยกให้มันไปต้นนึง แต่นี่เป็น pattern line มึงเขียนไปเถอะ
เขียนซ้ำๆ
นี่ถ้าเกิดตีราคานี่ต้นละเท่าไหร่ ไม่ถึงความสูงอ่ะ <laughs>